อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ว่าแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ เสด็จไปดีแล้ว ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาค อันผู้รู้จะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตน ธรรมเหล่าใดงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด ทรงประกาศซึ่งพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้นของมันเอง เป็นอวิตถตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น และเป็นอิทัปปัจจยตา คือความเป็นเมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น อริยสาวกในธรรมวินัยนี้มีความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ ได้แก่คู่แห่งบุรุษสี่ นับเรียงตัวได้แปด นี่มันพระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรค่าแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นใดยิ่งกว่า พระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนัก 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 เปรียบเสมือนการหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด จุดประทีปในที่มืด บอกทางแก่คนหลงทาง ด้วยคิดว่าผู้มีตาดีจะเห็นรูป ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระเจ้า พระสงฆ์ เป็นสรณะตลอดชีวิตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระเจ้าข้า